เอาว่ามา
อ่ะครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์ทุกท่านสวัสดีคุณพ่อกันกับช่างต๋อยมื้อนี้ก็บ่มี อย่างมากมายก็เกี่ยวกับพะเนียดนะครับมื้อนี้พะเนียด พะเนียดแต่ละคนแต่ละท่านที่ใส่นี่มักบ่คือกันเด้อาจารย์ จังตะเคียนนี่ก็มักแบบนึงครับแบบผมแล้วบ่มัก <laughs> เอาตะเคียนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฒ่าแก่ใหญ่ครับ เฒ่าแก่ใหญ่ตัวตะเคียน
แก ปีหน้าแกก็นี่
มื้อนี้ก็ไอ้ไส้มาเล่นน้ำครับไอ้ไส้ทางบ้านโน้นครับ
สวัสดีครับ
นี่ปรมาจารย์นกเขาใหญ่แหละครับผู้หนึงที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา นกเขาให้ผมนำแหละ อาจารย์ศูนย์
โอ้ย ไก่ตัวนั้นไหม
<laughs> เอาตะเคียนละไม้ผมเบิ่งด้วยมื้อนี้เบิ่งพะเนียดตะเคียนครับอาจารย์ เป็นไดอาจารย์ คือดำอึมซึมแท้ <laughs> มักแบบนี้ ตะเคียน
แม่น
มักแบบนี้ แบบอื่นเราก็บ่มักครับผม <laughs> บ่มักอีหลี ส่งเป็นส่งเพนียดก้อนบนแล้วครับเนี่ย
มักไปมักมัน
มักไปมักมัน อันนี้ไม่อย่างก็จันโอ้ไม่มงคลครับเลย
ไม่มงคล
ไม่มงคลครับ ว่ามันจันบักขาม
หามัน อย่าไปถามหามันว่าไม่มงคลรถ
<laughs> เอา อันนี้ควันอัน
ไม่ท่าน
ไม่ท่านครับไม่ท่านมันยังท่านนกเดอาจารย์เสียบ่เสียกันแล้วแต่เด้อ <laughs> ไม่ท่านนี่ท่านนี่หลีครับ หรือไม้พุทรา
มักไปมักมัน
มักไฟมักมันครับ
นับถือไปถือมัน
<laughs> อันนี้ มาให้ผมเฮ็ดไอ้ขั้นฟาดให้แม่ซื้อดอกอาจารย์ แต่เช่นนี่มักส่งนี่แหละอาจารย์เนี่ย ขั้นฟาด ด่าง
หาคน
ด่าง ตะเคียนสารเอาดอกครับเนี่ย <laughs> แต่ว่ากระโจมตะเคียนนี่มักส่งนี่ครับนี่ ส่งรูปไข่ครับผม โอ้
เอาหายเบิ่ง
เอาขึ้นขั้นฟาดให้เบิ่งด้วย เป็นไดคือบ่
คือเนาะ
เนี่ยนั่นผู้เฒ่าก็จังซี่แหละ คม
เศร้าหลังเอาของหน้าของหลังเอา
คมคว้านลงตัว ตะเคียน
โอ้ย
เอา มุมกว้างได้แล้ว นี่ อุจุอาจาน้องผู้เฒ่า
ฟังได้เหรอ
ของตัวมันบ่ทันมีใบไม้เนาะ มันมีใบไม้มัน
มันบ่ของดอก
ของตัวเล็กเก้า
ขนาดห่างปะเนี่ย <laughs> เอานั่นแหละครับจุดที่มันห่างครับ กลไกก็แบบเดิมแล้วครับผมนี่คือว่ามาต่อยอดให้ตะเคียน ผมว่ามันอยากหยาบเกินไปอยู่นะเดี๋ยวผมจะจัดการให้ เป็นได้อาจารย์ส่งคือวะเนี่ย เฮ้ยนกเหยียบว่าหมานโลด ผมก็วางซะละนกเหยียบ
หมานว่าแต่นกเหยียบ เลยเหยียบว่าแต่เหยียบ
<laughs>
ลันได้รถหมานแล้ว
ก็ นี่ส่งสูงมันจะเป็นลักษณะนี่แหละครับผม
ว่าแต่อยาลันลงหน่อย
อาจารย์
บ่มีภาพ
แง่น้ำกลนคือผมลัน
<laughs> ถือใจบ่ตะเคียน
นะ
ปะเนี่ยหลังนี่ถือใจบ่
ถือใจ
ถือใจ
ก็ถือใจในเรา
เฮ็ดเอาตะเคียนเฮ็ดเอานะครับนี่ <laughs>
งามบ่งามก็ถือใจ
<laughs> งามบ่งามบ่
เจ้าของเรียน เฮ็ดบ่งามก็สิครับ ผู้อื่นสิงามสิดอก แต่ว่ามันงามเจ้าของทางหัวนี่ผู้อื่นบ่งามก็ได้
อย่าให้นกเหลี่ยมตาเด้อนี่ เหลี่ยมๆเนี่ยอย่าให้นกเหลี่ยมตา
บ่เหลี่ยมดอก
<laughs> โอ้งามงามอาจารย์ทุกท่าน กะว่ามื้อใดสิเอาไปเจิมก่อน
บ่มีมือ
บ่มีมื้อเพราะว่ายาก
อย่างน้ำชื่อเขา มันไปว่าง
ธุรกิจเพิ่นนะครับบ่ว่างครับผม แต่ว่ามีไว้แล้วสองด่างแล้วอยู่เฮียนด่างนั้นจังไดก็เขายืมบ่เอามาส่งจักเที่ย <laughs> บัดนี้ยืมก็มีเด้อาจารย์แบบว่ายืมไปแล้วบ่เอาขึ้นมาส่งกันนะเป็นจังไดก็ให้เขาไปโลด
บ่ให้มัน
<laughs>
บ่ให้แต่มันเดี๋ยวมาอยู่แต่มันมายามใดบ่ฮู้
โอ้ยบ่มันเขาเอาไปใส่ได้เป็นหลายตัวหรอที่
ได้แล้วหลายแล้ว
โอ้ย
ฟังข่าวหลายแล้วแต่ว่า ทางว่ามีกำหนดว่าเดี๋ยวมา
สำหรับพะเนียดตัวนี้ก็เป็นเก้าเล็กได้อาจารย์นี่เก้าเล็กก็สิเป็นพังๆสิแหละครับแต่ว่าผม ลวดสปริงผมหมดนะครับผมหาซื้อใส่ก็บ่ค่อยได้นะอาจารย์ผมก็สั่งเอาแล้วครับสั่งมาอาจจะมามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละสำหรับอาจารย์ท่านใดก็ใจเย็นนะครับผมใจเย็น มันต้องได้สปริงที่ดีๆนะครับ ถ้าสปริงบ่ดีผมก็เฮ็ดไปบ่เป็นคือกันล่ะการฟาดบ่อันนั้นนะครับผม ก็ตามเห็นล่ะครับ ก็ อาจารย์ ที่ทักผมเข้ามาก็ รอจังหน่อยครับอย่างไรผมก็ บ่ให้เกินหมากเข้าออกหรอกครับ <laughs> แต่ว่าบาง ไอ้ไส้ผมหัวเราะ
ผู้ขาตอนกับใจขาดท่านละเว้ย
บาง แต่ว่าก็ขอโทษขออภัยหลายอาจารย์บางท่านก็โอ้ โทรมาหาผมสายตรงก็ ครับครับอย่างเดียวครับครับบ่มีรวมดอกผมแต่ว่าผมเฮ็ดให้อีหลีครับก็จำเป็นมื้อนี้ก็ปวดแอวจักหน่อยเลยอาจารย์ปวดแอว ก็เฮ็ดประตูให้ตะเคียนแหน่ก็จัดแจงให้มันสำเร็จแล้วครับผม
เฮ็ดพะเนียดเฮ็ดเป็นเฮ็ดประตูเฮ็ดบ่เป็นไหม
<laughs> ประตูมันก็ต้อง มี ตัวอย่างเบิ่งแหละครับผมก็เบิ่งตัวอย่างใน
งมๆเศร้าๆเฮ็ด
เบิ่งตัวอย่างนำอาจารย์ที่เขาเฮ็ดมาล่ะครับผม
เฮ็ดเราเฮ็ดบ่เป็น
ก็แบ่งกันแชร์กันไปครับบางที่ประตูนี่ก็เรื่องสำคัญอยู่ครับ การเฮ็ดประตูพะเนียดนี่การเฮ็ดบ่ดีก็ เวลาขึ้นเวลาลงก็ลูดขึ้นลูดลงตามใบไม้เฮือนล่ะครับ เวลาถอดใบไม้ก็ ถอดฮอดประตูขึ้นนำพุ่นล่ะครับบางที่ โอ้อาจารย์ เขาท่าอยู่ของ
บัดเฮ็ดประเดี๋ยวเฮ็ดเปลี่ยนเรื่องอื่นเฮ็ดเปลี่ยน ประตูเฮ็ดบ่เปลี่ยนเขานั่นเกิดโดน
เอาธรรมดาครับซุมื้อนี้ นี่เช่นว่า พะเนียดสมัยใหม่กับพะเนียดสมัยเก่ามันต่างกันซุมื้อนี้มันอยากอาศัยความเบาหน่อยนึงครับอันนี้เบาบ่เบาก็ ผู้เฒ่าว่าใส่สูงดอกครับผู้เฒ่า ใส่สูงบ่ได้อาจารย์
ประมาณ7 ขีดนี่ล่ะ
<laughs> แม่นบ่
7 ขีด 8 ขีดนี่ล่ะ
7 ขีด 8 ขีดครับผม สวยมากๆเลยอาจารย์นี่งามแห้งครับผม งาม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  มื้อนี้ บ่ได้ออกตอนนอกดอยอาจารย์แต่ว่า สอมพะเนียดนะครับผม สอมพะเนียดช่างต๋อยแหละ สอมเมืองจักหน่อยครับ ล้อสปริงก็จะได้ขึ้นหลังที่ ขดสปริงไว้เรียบร้อยครับผม
เฮ็ดไว้
นะครับ ก็ล้อทรงก็มีครับ ก็ จังไดก็ใจเย็นๆได้อาจารย์ ใกล้มาแล้วครับผมสปริงเมื่อคืนเห็นแพ็คของอยู่ สปริงทุกอย่างทุกนั่น อันนี้ตะเคียนครับอัน อาจารย์ผมนี่ก็อยู่บ้านเดียวกันเลยครับบ้านโนนหัวช้าง บ้านโนนหัวช้างก็ใกล้ๆกันครับ
หมู่ที่13
อำเภอลำพองคือกันว่าตะเคียน
อำเภอน้ำพอง
บ้านโนนหัวช้างก็เล่นนกเขาดีครับ สักมื้อผมก็สิไปทำคลิปบ้าน ตาเคนกับอาจารย์ศูนย์อยู่ครับนกบ้านโนนหลายครับผม
เฮ็ดไว้สั่นล่ะ
อันนี้ นกเฮียน อาจารย์ผมก็ หลายครับเป็น20-30พุ่นละ หลายกว่านั้น
เป็นร้อย
<laughs> หลายครับโอ้มักแห้งครับ
ที่หัวอาหารมานำเหมือนเครื่องสอบ
<laughs> แม่นเดียว ดูแลหลายผมก็ดูแลซ้ำนี่แหละครับผม สำหรับนกในกรงร่วมผมก็ทำบุญไป ปล่อยเรียบร้อยแล้วครับผม เฮ็ดหยังมันอีกบัดนี้
เฮ้ยเฮ็ดเรียนไปทั่ว
บ่ใส่แนวเน็บใบไม้
แม่น
ไปเอาได้เด้อนกกันสนามม้าบ้านบัวไปต่อร่องเบิง คือว่าหมันเถอะ <laughs> เอาไปต่อเอา จังได๋อาจารย์ก็ดีครับผมได้เบิ่งพะเนียดของผู้เฒ่าของตาเชนเรามักแบบนี้มักไผมักมันครับผมช่างต๋อยก็มักแบบนึงแต่ว่า ผมก็สามารถเฮ็ดให้ได้ครับ เก้าแข็งๆ
แข็งดี
ครับผม อาจารย์ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับผม เวลามันหน่อยครับ เอาสั้นๆ มันๆ นี่แหละครับผม ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านละครับ ที่ติดตามรับชมครับ ผมกับพ่อเชนก็สิได้ขอลาครับ ขอลาในคลิปนี้แหละอาจารย์ ไว้กันเพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ตาเชนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาลูกพี่
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านครับผม สวัสดีครับ